สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันจันทร์ที่ 16 มีนาคมนะคะสำหรับเมื่อวันศุกร์นะคะ ราคาทองคำก็ปรับเพิ่มขึ้นมา 5.43 เหรียญนะคะ ปิดไปที่ 1,158 นะคะ เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง 1,151 ถึง 1,161 ราคาทองคำวันนี้เช้าวันนี้ก็ยังอยู่ที่บริเวณ 1,158 ในช่วงนี้ราคาทองคำก็แกว่งไซด์เวย์นะคะ โดยการไม่ลงไปทำโลใหม่ที่ต่ำกว่า 1,147 เนี่ย ก็ทำให้มีแรงซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ย ค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าก็ยังเป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำในช่วงนี้อยู่ และในสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะมีการประชุม FOMC วันที่ 17-18 มีนาคมนะคะ วันอังคารวันพุธ ซึ่งนักลงทุนก็จับตาดูการแถลงการของนางเจเน็ตเยลเลนนะคะ เกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจสหรัฐ แล้วก็การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ ก็อาจจะทำให้นักลงทุนมีความกังวล แล้วก็อาจจะมีการขายทองคำออกมาได้อีกนะคะ ส่วนประเด็นของกรีซนะคะ กรีซก็มีการทำข้อตกลงกับ OECD ในการปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็กรีซมีกำหนดที่จะชำระเงินกู้ให้กับ IMF จำนวน 1.5 พันล้านยูโรภายในเดือนนี้นะคะ แล้วก็กรีซเนี่ยยอม ปฏิบัติตามเงื่อนไขการปฏิรูปเพื่อแลกกับเงินกู้ของยูโรโซนแล้วนะคะ ส่วนภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ในช่วงนี้ก็ยังเป็นแนวโน้มขาลงนะคะ แต่ว่า ในระยะสั้นๆเนี่ยแกว่งไซด์เวย์นะคะ อยู่ในกรอบ ซึ่งการไม่หลุดแนวรับเดิม 1,147 เนี่ย ก็ทำให้มีแรงซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวนะคะ แล้วถ้าเราดู RSI ก็กำลังไต่ระดับขึ้นนะคะ แล้วก็ MACD เป็นบวกก็ ถ้าดูเทคนิคอย่างเดียวก็มีโอกาสที่จะอาจจะ rebound ได้หรือว่าแกว่ง sideway ต่อไปนะคะ สำหรับแนวรับวันนี้มีที่ 1,150 แล้วก็ 1,145 แนวต้าน 1,165 แล้วก็ 1,170 ถ้า ในช่วงนี้นะคะ เนื่องจากว่ายังเป็นแนวโน้มขาลง ก็ให้ trading short เมื่อราคาดีดตัวขึ้นมานะคะ สำหรับข่าวอื่นๆ ก็มี ดัชนี ผู้บริโภคของสหรัฐนะคะ ดัชนี PPI ของสหรัฐเนี่ยร่วงติดต่อกันเป็นเดือนที่ 4 นะคะ ก็ทำให้มีการคาดการณ์ว่าเฟดอาจจะไม่รีบขึ้นอัตราดอกเบี้ย ข่าวรัสเซียลดอัตราดอกเบี้ยรอบที่ 2 อีก 1% นะคะ เหลือ 14% หนี้สาธารณะอิตาลีแตะระดับ 132% ของ GDP นะคะ สูงเป็นที่ 2 รองจากกรีซ แล้วก็เกินกำหนด 60% ของ EU ด้วย แล้วก็มี IMF นะคะ จะพิจารณาเงินหยวนในตะกร้า SDR ตะกร้าเงิน SDR ภายในปีนี้นะคะ แล้วก็ญี่ปุ่นผ่านงบปี 58 ด้วยวงเงินสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ 96.34 ล้านล้านเยน ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเมื่อคืนวันศุกร์นะคะ ก็ดัชนีราคาผู้ผลิตติดลบเกินคาดนะคะ ติดลบไป 5% แล้วก็ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคก็ ลดลงนะคะ เหลือ 91.2 นะคะ มาดูดัชนี Dollar Index กันนะคะ ภาพกราฟราย 120 นาทีนะคะ ก็ แนวโน้มตอนนี้ก็ยังเป็นขาขึ้นแล้วก็ทำจุดสูงสุดใหม่ แต่ในระหว่างทางเนี่ยก็มีการพักตัวก่อนที่จะปรับขึ้นต่อนะคะ ก็ให้รอย่อก่อนนะคะ ถึงจะค่อยเปิด long แนวรับมีที่ 99.7 แล้วก็ 99.2 นะคะ แนวต้าน 104 แล้วก็ 101 ให้ trading long เมื่ออ่อนตัว ส่วนเงินบาทนะคะ ภาพกราฟราย 120 นาทีก็ปรับตัวขึ้นแต่ไม่ผ่าน 31.1 ก็มีการอ่อนตัวลงมา จึงแนะนำให้ trading ในกรอบ แนวรับมีที่ 32.8 แล้วก็ 32.7 แนวต้าน 33.05 แล้วก็ 33.1 นะคะ ให้ trading ในกรอบ ส่วน เบรนนะคะ ภาพกราฟราย 120 นาที หลุดแนวรับ 55.0 ลงมาแล้วก็ร่วงแรงนะคะ มีแนวโน้มเป็นขาลง แนวรับมีที่ 53.3 แล้วก็ 53.0 แนวต้าน 55 แล้วก็ 56 นะคะ เราก็แนะนำให้ trading short เมื่อดีดตัวขึ้น ส่วน Single Stock นะคะ Jazz H15 ภาพกราฟราย 120 นาทีก็เริ่มมีแรง rebound นะคะ แนะนำให้ trading short บริเวณแนวต้าน หรือถ้าหากว่าเปิด short ไว้แล้วเมื่อวันศุกร์ก็ถือ short ต่อนะคะ แนวรับมีที่6บาท60 แล้วก็6บาท40 แนวต้าน7บาท20 แล้วก็7บาท40 ส่วน True H15X นะคะ ภาพกราฟราย 120 นาทีนะคะ ราคาดีดตัวขึ้นไม่ผ่านแนวต้าน 13.8 นะคะ ก็ถูกขายทำกำไรแรงแล้วก็ร่วงลง วันนี้ดูจับตาดูแนวรับ 13.3 นะคะ ถ้ารับไม่อยู่ก็ร่วงลงแรงได้อีกนะคะ แต่ถ้ายืนได้มีโอกาส rebound แนวรับมีที่ 13.3 แล้วก็ 12.5 นะคะ แนวต้าน 13.8 แล้วก็ 14.0 นะคะ ให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้าน IRPC H15 นะคะ ภาพกราฟรายวันแนวโน้มก็เป็นขาขึ้นนะคะ การยืนเหนือแนวรับที่ 4 บาท ได้ก็ทำให้ราคามีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ต่อ แนวรับมีที่ 4 บาท 10 แล้วก็ 4 บาทนะคะ แนวต้าน 4 บาท 50 แล้วก็ 4 บาท 70 นะคะ ให้ trading long เมื่ออ่อนตัว สำหรับ SET 50 นะคะ SET 50 ยังไม่สามารถดีดกลับขึ้นไปใน channel ส่วนบนได้หลังพยายามต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 จึงเป็นขาลงระยะสั้นในกรอบเดิม แต่การเคลื่อนไหวของ MACD และ RSI เริ่มมีสัญญาณบวกเล็กน้อย การพักตัวในสัปดาห์อาจมีลุ้นให้ดัชนี rebound ได้เกินระดับเส้น Moving Average แนวรับมีที่ 1,006 แล้วก็ 998 แนวต้าน 1,022 แล้วก็ 1,028 SET 50 ซีรีส์ H15 แนวรับ 994 แล้วก็ 987 แนวต้าน 1,013 แล้วก็ 1,018 นะคะ แล้วก็ให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้าน ก็มีข่าวในประเทศนะคะ ทุนสำรองเงินตราต่างประเทศของไทยณวันที่ 6 มีนาอยู่ที่ 1.548 แสนล้านดอลลาร์นะคะ ลดลงจาก 1.569 แสนล้านดอลลาร์ ส่วนฐานะ forward สุทธิของไทยณวันที่ 6 มีนาอยู่ที่ 2.08 หมื่นล้านดอลลาร์ เท่ากับเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์นะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ